สวัสดีครับ มื้อนี้แม่โขง ออนทัวร์สิพาไปชมบรรยากาศที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวครับ คลิปนี้นี่ครับทีมงานจากฝั่งสปป.ลาวเพิ่นถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้ผมเอามาลงทาง YouTube ให้ FC ที่ติดตามได้รับชมล่าสุดว่าที่เวียงจันทน์นี่ครับหลังจากที่เพิ่นปิดด่านมาสิพอปีแล้วนี่ครับย้อนโควิดมันระบาดนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหลายส่ำใดนะครับ อันนี้ครับทีมงานผมจะไปถ่ายให้เบิ่งอยู่แถวๆบริเวณ ประตูไซครับซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวเอกลักษณ์แลนด์มาร์คของพี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ครับช่วงนี้ด่านไทยลาวก็ยังปิดยาวต่อเนื่องครับสิพอปีแล้วครับนี่ยังบ่สามารถที่จะข้ามไปเที่ยวประเทศลาวได้อยู่ครับ ก็เบิ่งคลิปทาง YouTube พอได้คิดฮอดแล้วครับบัดด่านเปิดเราจะมาเที่ยวด้วยกันครับ ครับนี่แม่นบรรยากาศ ถนนหนทางจราจรในตัวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ยามเว็นนี่รถบ่ค่อยหลายดอกครับ ทางซ้ายมือจะเป็นบ่อนจอดรถยนต์สำหรับคนที่มาเที่ยวประตูไซครับ นี่ครับทีมงานผมย่างเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับนี่แม่นป้ายสวนประตูไซครับทางเทิงก็จะเป็นป้ายโฆษณาครับ สวนหย่อมพี่น้องไอ้บ่นี้นะ ส่วนนี้จะเป็นร้านค้าครับขายพวกซิมโทรศัพท์แล้วก็พวกน้ำดื่มแล้วก็มีกะแล่มไอติมครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อนจอดรถมอไซค์ครับนี่ จอดมั่วบ่ได้เด้อครับเขาจับหัวเด้ บรรยากาศครับ ข้างหน้าที่เป็นน้ำจะเป็นบ่อน้ำพุครับยามเว็นนี่เพิ่นบ่ได้เปิดครับเพิ่นจะเปิดเฉพาะในช่วงที่มีงานสำคัญนะครับ บ่อนนี้นะ น้ำพุขนาดใหญ่เลยครับบ่อนนี้ ของสันติภาพโลกสปป.ลาวนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งสันติภาพนี่ในปีพ.ศ. 2551 ครับอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มอบของให้แก่สปป.ลาวครับ นี่ครับ สังเกตในช่วงด่านลาวปิดครับ คนไทยข้ามไปเที่ยวบ่ได้ ต่างชาติก็ไปเที่ยวบ่ได้ครับ มีเฉพาะคนตกค้าง แล้วก็มีเฉพาะไอ้โครงการลาวเที่ยวลาวนะครับนี่ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าบางตาได้แล้วครับ มีบ่หลายนะครับ ปกติในจุดนี้ครับที่ประตูไซนะ นักท่องเที่ยวสิหลายครับ มาเป็นคณะเป็นทัวร์นะครับ เพิ่นว่ากันนี่ครับ ไอ้บ่อน้ำพุนี่จะเป็นไอ้บ่อนนัดพบหนุ่มบ่าวสาวในช่วงยามแลง ช่วง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ส่วนทางหน้าตึกขาวๆจะเป็นไอ้สำนักงานนายกรัฐมนตรี สปป.ลาวครับ บ่อนเฮ็ดเวียกนายกครับพี่น้อง หน้านะ นี่ครับ บรรยากาศครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ประตูไซครับ เป็นจุดชมวิวภาพมุมสูงครับ เพราะว่าทางเทิงเราสามารถย่างขึ้นไปชมวิวตัวเมืองเวียงจันทน์ได้ครับ สังเกตเบิ่งตอนนี้นี่ครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวนี่ครับ แทบสิบ่มีเลยครับนี่ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาครับ นักท่องเที่ยวบางขนาดครับ อันนี้เป็นทางใต้ของประตูไซครับ มีรูปปั้นรูปสัญลักษณ์ของชาวลาวครับ ติดไว้ตามฝาผนังเพดานนะครับ เข้ามาข้างในครับ เบิ่งยิ่งใหญ่อลังการขนาดครับ อันนี้แม่นป้ายประวัติความเป็นมาของประตูไซครับ มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาลาวครับ ประตูไซนี่ครับ ก่อสร้างในระหว่างปี พ.ศ. 2500 ไปจนฮอดปี พ.ศ. 2511 ครับ เพื่อเป็นการสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบ เพื่อประกาศเป็นเอกราชจากประเทศฝรั่งเศสครับ ประตูไซนี่ครับ ถูกตกแต่งด้วยศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านช้างครับ นำสัตว์ในตำนานความเชื่อของศาสนาพุทธ เช่น กินรีและพญานาคเป็นต้น แล้วก็มีเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาตกแต่งบริเวณโดยรอบ มีลานจัดการแสดงน้ำพุประกอบเสียงดนตรี แล้วก็มีสวนประตูไซครับ เฮาก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ครับพี่น้อง บ่อนนี้หั้นนะ นี่ครับ ถนนหนทางสี่เลนครับ แล้วก็มีเกาะกลางถนนอย่างสวยงามครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศทางเทิงของประตูไซครับ ประตูไซนี่มีทั้งหมดเลย 7 ชั้นครับ เราสามารถย่างขึ้นไปแล้วก็ชมบรรยากาศ เห็นวิวตัวเมืองเวียงจันทน์ได้อย่างสวยงามเลยครับ ทั้งชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 แล้วก็จะมีพวกร้านขายของฝากสินค้าที่ระลึก พวกเสื้อผ้า ผ้าซิ่น ผ้าถุง แล้วก็พวกสร้อยแหวนเงินทอง แล้วก็เงินโบราณนะครับ ค่าเข้าชมนี่เพิ่นเก็บคนละ 3,000 กีบ ประมาณ 12 ถึง 13 บาทครับ เพิ่นให้เข้าชมในช่วงเวลา 8 โมงเช้าไปหา 5 โมงแลงครับ บันไดทางขึ้นไปเพื่อที่จะชมวิวข้างบนของประตูไซนะครับ อันนี้ชั้น 2 ครับ ร้านขายพวกเสื้อผ้าของฝากของต้อนครับนี่ สร้อยแหวนเงินทอง เงินโบราณ พระเหรียญก็มีครับ เงินโบราณครับ เสื้อผ้านี่หลายแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ สินค้าที่ระลึกของ สปป.ลาวนะครับ ไผมักแนวนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้ครับ อยู่ชั้น 2 ของประตูไซครับ นี่ครับ นี่จะเป็นจุดชมวิวครับ เราสามารถมองเห็นตัวเมืองเวียงจันทน์ได้อย่างสวยงามเลยครับนี่ ภาพ 360 องศาหมดเลยครับ เพราะว่าเราสามารถย่างวนได้เลยครับ สังเกตเบิ่งการจราจรในช่วงนี้นี่ครับนี่ ถือว่ารถบ่ค่อยหลายครับ ปกติจุดที่แถวๆประตูไซครับ จะถือว่าเป็นจุดที่มีรถแล่นหลายพอสมควรนะครับ เราสามารถย่างเลาะทางเทิงได้อย่างสบายเลยครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เหมาะแก่การมาชมภาพมุมสูงที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ มองไปเห็นลานน้ำพุอย่างสวยงามนะครับ ในช่วงแลงๆนี่ครับ เพิ่นก็จะเปิดน้ำพุ มีดนตรีประกอบนะครับ โควิดระบาดนี่ครับ นักท่องเที่ยวนี่หายหมดครับนี่ แทบสิบ่มีนักท่องเที่ยวมาเลยครับ สำนักงานนายกรัฐมนตรี สปป.ลาว ครับ บรรยากาศสาวลาวครับ ขึ้นมาชมวิวเทิงยอดประตูไซครับ นี่ชั้น 7 ครับ ไอ้ชั้นนี้ครับ นี่เพิ่นจะเฮ็ดไอ้หน้าต่าง แล้วก็มีกรงเหล็กให้เฮาชมวิวด้วยครับ เพราะว่ามันอันตราย มันสูง เพิ่นย้านคนตกลงไปนะครับ นี่ทางเทิงนี่ลมแฮงครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนในช่วงที่เพิ่นฉลองวันชาติลาว 2 ธันวาคมทุกๆปีครับ มั่นยืนครับ นี่บรรยากาศการท่องเที่ยว ประชาชนลาวเที่ยวลาวครับ พากันมาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกครับ นี่เป็นการแสดงน้ำพุประกอบเสียงดนตรีครับ อยู่บริเวณด้านหน้าของประตูไซครับ
โอ้ เมื่อยขา